ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ ไม่ได้มาหลายวัน มีคอมเมนต์นะคะ somsa เดี๋ยวมาตอบคอมเมนต์เรื่อง ค่าบริการคิดยังไงและมีแนวทางแบบไหนนะคะ somsa จะมาให้คำแนะนำนะคะ ให้คำแนะนำว่า เราควรคิดยังไงนะคะ กับค่าแรงหรือฝีมือของเราอะค่ะ และข้อคิดต่างๆนะคะ สมมุติว่างานปะนะคะ งานปะอย่างรูเล็กๆอย่างเงี้ย รูเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วก็คิด10บาท 20บาทไปนะคะ เป็นงานพื้นๆนะคะ แต่ทีนี้มันจะมีลูกค้าทักมานะคะ หมายถึงในคอมเมนต์ในไอเนี้ยเนาะ คอมเมนต์ ถ้าสมมุติว่าแผลใหญ่ แผลเวอะ แผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราต้องทำให้สวยให้เนียนนะคะ ทำให้สวยให้เนียนนะคะ เพราะว่า ก่อนที่เราจะคิดเงินเขาทุกครั้งนะคะ มี mindset แบบนี้นะคะ เราต้องทำให้ออกมาดี และเนียนที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเรามี mindset แบบว่าเราทำได้แค่นี้ แล้วเราคิดเขาถูกๆอะไรเงี้ยค่ะ คำว่าถูกกับงานไม่เหมือนกันนะคะ สมมุติว่า เราทำงานที่แบบ คิดเขาถูกๆก็ได้ หมายถึง 10 บาท 20 บาท อะไรเงี้ย แต่ฝีมือเราต้อง เราดีอะค่ะ ให้เราเชื่อมั่นนะคะ ให้เอาการที่เราเอาถูก แต่เราทำแล้วใส่ครั้งเดียวไม่ได้ เดี๋ยวสมมติว่า เขาไปเอาเอวเข้าใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา เอาเอวเข้าแล้วทีนี้เราต้องทำให้เขาเราให้คือออกมาดีที่สุดนะคะ คือให้เนียนให้ลูกค้าที่สุด แล้วก็เป็นนักฟังที่ดีนะคะ ถ้างานแก้ทรงอะ เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนแต่ละสไตล์ไม่เหมือนกันนะคะ ต้องเข้าใจงาน DIY เราใช้ไอเดียใช้ การคิดตามลูกค้า การสไตล์ลูกค้าอะไรประมาณนี้ค่ะ การคิดราคา ให้เราคิดในผลงาน ให้เน้นคิดในผลงานนะคะ เราเสียเวลาตรงนั้น มากเท่าไหร่แก้งานหรือออกแบบให้ลูกค้านะคะ แต่ถ้ามันเป็นงานอะไรอะ งานปะ งานเย็บธรรมดาตามตะเข็บอะไรเงี้ย 10 บาท 20 บาท 30 บาทได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นงานที่แบบ งานที่แกะแบบ งานที่แบบว่า เราทำแบบยากๆกับผู้ว่าจ้างอะค่ะ อันเนี้ยค่ะ เราสามารถ present ค่าแรงเราได้นะคะ ถ้าสมมุติว่า เราต้องทำตอบโจทย์ให้มากที่สุดนะคะ สมมุติว่าเขาเอาแบบมาให้เราอย่างเงี้ย เราต้องเป็นคนที่แบบ เชื่อมั่นในตัวเองแหละก่อนว่าเราจะทำได้ แต่ทีนี้เราก็ต้องมานั่งวางแผนว่า เราจะทำให้เขาขั้นตอนแรกคืออะไร หลังจากรับงานเราก็ต้องฟังนะคะ ฟังผู้ที่ว่าจ้างเรานั่นแหละว่าเขาสื่ออะไร เขาอยากได้ตรงไหน เขาอยากเน้นตรงไหนนะคะ แล้วเป็นนักฟังที่ดีเสร็จแล้วเราก็มาคิดงานตามที่เขาต้องการนะคะ ถึงจะพลาดจะอะไรนะคะ มันไม่มีอะไร perfect นะคะ และให้เราคิดไว้ว่าก่อนที่จะรับงานทุกครั้งนะคะ ให้เรามี mindset ที่ว่า เราต้องทำได้สิ แล้วเราก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ หาความรู้เพิ่มเติมไม่ว่าในเน็ตใน YouTube หรือสร้างไอเดียอะไรที่แตกต่างคนอื่นที่ทำแล้วอ๋ออย่างนี้มันง่ายไปหรือทำแบบนี้มันน่าจะดีกว่านะ ต้องมีคำถามตลอดอะค่ะ งาน DIY มันจะเป็นงานไม่ตายตัวค่ะ คืองาน คิดออกแบบ ตามผู้ว่าจ้างแล้วก็คิด ว่าจะทำให้เขาอย่างไร นะคะ แล้วงานเราจะ เย็บอะไรก่อนอันใดหลังเนี่ยค่ะ แล้วราคา เราก็ต้องมาคิดว่าอันไหนยากอันไหนง่ายนะคะ ง่ายๆนะคะ คิดราคา ผ้านะคะ ลูกค้าถามว่าปะอย่างงี้ ปะอย่างนี้ลูกค้าคิดเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย ให้เรามี mindset ที่ว่า ยาก แล้วก็แพง แพงของเขาก็อยู่ในกฎเกณฑ์ที่แบบพอฟังอะนะคะคำว่าแพงไม่ใช่ว่า เอาซะจนอันนี้นะคะ ถ้างานแก้ทรงก็อีกแบบหนึ่งใช้สมองใช้ผลิตไอเดียให้เขาก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้างานปะงานใส่ซิปอะไรเงี้ยแล้วก็ตามท้องตลาด แต่ถ้าคุณมีซิปที่มีมาตรฐานหรือคุณเอาเกรดของคุณมาดีๆ คุณก็จะอัพจากเพื่อน บริเวณหรือร้านค้าอื่นๆ ได้มั่งอะค่ะ นะคะ นี่คือข้อคิด อันนี้คือการคิดถึงอะไหล่ ถ้าเราได้ มันจะมี อะไหล่พวกซิปพวกยางยืดพวกอะไรมันจะมีของเก๊ของเทียมนะคะ สังเกตนะคะ พวกอะไหล่จะไม่เหมือนกันนะ แล้วทีนี้ถ้าเรา มีอะไหล่ที่แพงแล้วเราก็สามารถเบิ้ลขึ้นมาได้ เพราะว่าเรามั่นใจว่าเราใช้ของดีให้ลูกค้าอะไรประมาณนี้ค่ะ ต้องมีความคิดแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เราตั้งราคาทำงานนะหนึ่งเราต้องเชื่อมั่นในตัวเรานะคะว่าเราทำดีเรามอบสิ่งดีๆให้ลูกค้าเราก็สามารถ present ค่าแรงเราไปเลยค่ะ นะคะไม่ใช่ว่าไปมองที่ตลาดมองที่ตลาดถ้าคุณทำเหมือนตลาดหมายถึง ฝีมืองาน DIY เนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะบางคนก็จะมีไอเดียดีบางคนก็จะ เย็บสวยแต่ไอเดียไม่มีบางคนก็จะเป็นไอเดียมีแต่เย็บไม่สวยอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ทีนี้ส่วนมากนะคะที่ลูกค้าคอมเมนต์ที่ช่างซ่าพอได้ยินน่ะเขาจะบอกว่า เย็บไม่สวยแต่เขาใส่ได้นะคะแล้วเขาก็ไปดัดแปลงอะไรของเขาหน่อยนึงแต่ถ้าเย็บสวยแล้วลูกค้าใส่ไม่ได้ ต่างกันนะคะเขาไม่เอานะคะ นั่นแหละค่ะก็ถึงได้บอกว่าเราเอาค่าแรงก็เอาตามความเชื่อมั่นตัวเองแล้วก็สินค้าที่เรามอบส่งต่อว่าเราเชื่อว่าเราทำดีที่สุดหรือใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดให้ลูกค้าหรือยัง มันก็จะ สามารถ present ค่าแรงหรือราคาในร้านเราได้อะค่ะอันนี้คือข้อคิดนิดๆหน่อยๆนะคะขอบคุณมากมายค่ะ